สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ วันนี้มีไทยเที่ยงนะคะ ของวันที่ สิบเก้า เนาะ ไทยเที่ยงวันนี้ วิ่ง รูท บนล่าง วิ่งรูทบนล่างนะคะ แปดค่ะ ได้แปดนะคะ วันนี้ปิดเที่ยงจะได้แปดเนาะ ตัวเจาะก็จะเป็น แปดหก แปดเจ็ด แปดสี่ แปดห้า และก็ แปดเก้า บนล่างนะคะ สามตัว สี่แปดหก เก้า อ่า เอาเป็นสามเก้าสองแล้วกัน จริงๆไม่ต้องเป็นเก้าสามสองเนาะ แล้วก็ ห้า แปดหก สองเจ็ดเก้า เลขเจ็ดนะคะ นี่ ไทยเที่ยงของเรานะคะ ปิดเที่ยงวันนี้ก็จะประมาณนี้ชัดเนาะ เมื่อตะกี้ไทยเช้า วิ่ง บนล่าง รูทบนล่าง สี่เข้านะคะ ตัวเจาะก็มาด้วยเจาะสี่เจ็ด เอ้ย มาสี่เจ็ดหรือสี่แปด น่าจะสี่แปดนะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เล่นอย่างมีสติเนาะ ขอให้ใช้วิจารณญาณ เอ้ย ขอโทษค่ะ วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ